พี่น้องเพิ่นก็มาจากทางบ้านเพิ่นพวกจากแถวนครนายกน่ะ
ครับ
เขาก็มาเขาก็ได้มาบัดใดเขาก็มาได้โชคได้ชัยเขาไปได้เที่ยละเป็น400,000 500,000
โอ้ครับ
เพิ่นจังได้เคารพนับถือกันมา เพิ่นถือหลายปีนั่นเพิ่นได้เอาเสียงอีสานมาลงเล่นอยู่ในเดินหนองใหญ่นี่
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งฟรี
อาจารย์แมวกลับแล้วนะคะค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มันมื้อวานพอบ่ได้เข้าไปเลยต้องมีกรรมการเพิ่น ต้องถามเพิ่นว่ามันได้เท่าใด
พ่อครับบ่ประวัติคร่าวๆขอถามประวัติคร่าวๆของภูมิปู่ขาวนี่จักหน่อยเลยเนาะค่ะพ่อ
คืออยากฮู้แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้พอเอง ก็อาจหาลางเที่ยพอก็สิมาอยู่บ่ค่อยทันเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิโยกย้ายปู่ขาวมาเนี่ยแต่ก่อน
ค่ะ อ๋อให้ครับ
คือ ตามที่ฮู้มาเนาะ
ค่ะ
คือแต่ก่อนอยู่นี่สถานที่หม่องนี้มันสิบ่มีคนหารเข้าเด้ คือมันเป็นป่าช้าเก่า
โอ้ค่ะ
เด้อ ป่าช้าเก่าแก่ที่นี่น้ำปลาหมู่นี่ก็ยังเป็นป่าเป็นดงบ่ทันมีทาง บ้านนี้ก็สิมีอยู่8หลังหรือ9หลัง เพราะว่ามันเป็นป่า มานี่พออยู่มา ได้ จัก 4-5 ปีขึ้นมา ก็มีอาจารย์องค์หนึ่งเพิ่นธุดงค์มา เพิ่นก็จะได้มาเฮ็ดกุฏหน่อยๆอยู่เนี่ย ป่าที่นี่เพิ่นก็ได้จังมามีโชค ถือเลขถือเบอร์ญาติพี่น้องลูกศิษย์เราจังได้นำมาสร้างศาลาใหญ่หลังนี้ให้
อืมครับ
ครับ
ที่นี่เพิ่นมาอยู่แล้วได้บ่จัก4 ปีหรือ5 ปี ที่นี่เพิ่นได้ไปทำพิธี อัญเชิญนี่เอาปู่ขาวมาจากไสคือพ่อกับบ่ฮู้บ่ได้ไปนำเพิ่น
ครับ
มีแต่พวกระดับนายพลนายพันเชิญมา
อืมครับ
ได้เพิ่นมาเฮ็ดทำพิธีไว้นี่
โอ้ครับ
ที่นี่ญาติพี่น้องเพิ่นก็มาจากทางบ้านเพิ่นพวกจากแถวนครนายกน่ะ
ครับ
เขาก็มาเขาก็ได้มาบัดใดเขาก็มาได้โชคได้ชัยเขาไปได้เที่ยละเป็น400,000 500,000
โอ้ครับ
เพิ่นจังได้เคารพนับถือกันมา เพิ่นถือหลายปีนั่นเพิ่นได้เอาเสียงอีสานมาลงเล่นอยู่ในเดินหนองใหญ่นี่
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งฟรี
อืม
จากที่นี่หลังจากหันมา อาจารย์องค์นั้นเพิ่นก็มีอุปสรรคอีหยังก็บอกเพิ่นน่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นจังได้ย้อนกลับไปอยู่ทางบ้านเพิ่นพุ่นล่ะ
อืม
ที่นี่ศาลปู่ขาวนี่ก็ คือสิบ่เป็นจังซี่ดอก
ครับ ครับ
กับมีแต่ศาลขนโหลนกับปู่ขาวล่ะอยู่นี่
อืม
ที่นี่เรื่องของเรื่อง
ครับ
มันคนในบ้านนี่ผู้ใหญ่บ้านเขาบ่มีลูกมีเต้าเขาไปทางใด ก็บ่ได้
อืมครับ
หมอก็บอกว่าบ่ได้ เขาก็มาขอ
ครับ
เพิ่นก็ให้ได้เขาได้ลูกไป
อืมครับ
อีกคนทางอื่นมาเอาก็มาขอสองเจ้าก็ได้ไปทั้งสอง
อืม
ที่นี่ก็เขามาขอแล้วเพิ่นก็ไปเข้าฝันเขา
ครับ
อยากได้หยังให้มาหาครับหาเพิ่น
อืม
ก็จังหมู่ผมก็จังได้ จัดแต่งขันมา
ครับ
มาหาเพิ่นนี่มาขอเพิ่น
อืม
ก็งวดแรกก็ได้เลย
โอ้ ครับ
มางวดสองก็ได้เลย
ครับ
งวดสองเลขสามโตผิดแต้มเดียว
อืม
ก็มางวดสามมางวดสี่เดี๋ยวนี้เป็นงวดที่ห้า
ครับ
ที่ห้าก็ช่วงสิเหลืออีกอยู่10กว่างวดอยู่เนาะ
ครับ
14 งวดบ่พ่อ
14 งวด
ก็สิแม่น
ครับ
เด้อ
พ่อครับถามนะครับผมหลายท่านเพิ่นก็อยากสิฮู้ว่าตำแหน่งพิกัดอยู่หม้องนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะมาขอโชคขอพรหรืออยากจะมาขอลูกหรืออิหยังก็ตามอยู่หม้องใดครับพ่ออยู่สถานที่ตรงใดครับ
ได้เด้ ได้เด้อ เพราะว่าอยู่นี่ผู้ใดเพิ่นบ่มีลูกมีเต้าหมอก็บอกแล้วว่าไปเฮ็ดจังใดก็บ่ได้เพิ่นก็มาขอพรเพิ่นก็ได้ไปหลายรายแล้วเด้
ครับ อืม
เพิ่นซอย
อยู่ไสครับหม้องนี้ครับเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากจะมาหามาเมือง
คือว่าก็บอกเพิ่นบางคนก็อาจสิบ่ฮู้จักเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
บอกเพิ่นว่าศาลปู่ขาวนี่อยู่ไสคืออยู่วัดป่า บ้านพะเนาเด้อ
ครับ
อำเภอหยังครับ
อำเภอห้วยทับทัน
ตำบล
ตำบลปราสาทเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยทางหมู่เจ้าเข้ามาจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษเนาะพ่อ
นะ
ตำบลปราสาท
อยากมาขอพรอิหยังเพิ่นหรือว่าลูกเต้าเหล่าหลานไปทำมาหากินไปเฮ็ดธุรกิจหยังขาดทุนอยู่บ่เซามาหาเพิ่นเลย
ครับ
ครับ
ไปได้ดีสุขคนนะ
อืม
ตัวนี้ก็บ่แม่นว่าพอว่าได้แต่สำหรับพอว่าเพิ่นแม่น
อืม
ค่ะ
คือเพิ่นบอกว่าเลขเนี่ยเพิ่นสิให้ ฮอดจักงวดเพิ่นก็บ่อยากให้ถาม
อืม
เพิ่นเป็นคนเว้ามีศีลธรรม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าสิซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานให้ได้อยู่ได้กินเบิ่งวัดว่าอารามก็ขาดๆเขินๆเพิ่นวางซั่น
ครับ
ก็จังสิเฮ็ดจังใดเนาะนิมิตคำขวัญเพิ่น
ครับ อืม
แต่นี่ก็พอคิดว่า เฮ็ดจังใดก็ได้คือเราเว้า
ครับ ครับ
พวกเพิ่นสิลูกเต้าเหล่าหลานสิไปร่ำไปเรียน
ครับ
อยากไปเป็นเฮ็ดหน้าที่ตำแหน่งทางราชการ
ครับ
บ่สำเร็จก็มาหาเพิ่นมาขอพรเพิ่นเด้อ
อ๋อครับ
ได้เฮ็ดจังใดก็ได้เพิ่นซอยคนได้ไปหลายอยู่
อืมครับ
นะบางครั้งบางเที่ยก็พี่น้องต่างถิ่นต่างตำบลก็อาจสิบ่ทันฮู้
ครับ
ตั้งแต่งวดนี้ล่ะปู่ขาวรู้สึกว่าออกเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องที่เพิ่นถูกนั่นนะ
ครับ
ค่ะ
ออกไปตระเวนไปหานิมิตคำฝันให้เขาฮู้เขาเห็นเชียงใหม่ลำปางพุ่น
ไปทางไกล
ก็จนนอน
อืม
เนาะค่ะ
บ่ได้
ครับ
ทั้งนครนายกทั้งประจวบก็ไปยายหนึ่งเว้าบ่ได้เลยว่าซั่น
อ๋อครับ
อยากมาฝันว่าคนเฒ่าห่มขาวถือขาวไปหา
อืม
พ่อเองพ่อก็ว่าบุญบารมีเพิ่นนี่คักเติบอยู่
ครับ
ก็คงสิมีแค่นั้นเด้อ
ครับ
ค่ะ
เป็นประวัติ
แต่ก่อนสิเป็นป่าช้า
ครับ
อยู่หม่องนี้คนเข้ามาบ่ได้ดอกหาบางเที่ยคนมาหาเห็ดมาหามันจังซี้
อืม
มาหลงป่าก็ว่ามาพ้อบ้านหลังหนึ่งอยู่เลาะต้นพอกไง
อืม
ก็ได้มาขอกินน้ำเขาก็ให้กินอยู่ว่าซั่น
โอ้ค่ะ
ครับ
แต่ว่ากินแล้วแนมเบิ่งอ้าวมันคือบ่มีบ้านมีเฮือนคน
อืม
ก็ได้มาเอิ้นเอาขวัญเอาหยังกันหลายรายเอาได้
อืม
ครับ
แข็งเลยครับแต่ก่อนมันสิมีแต่หม่องเขาฝังแหละแต่ก่อนเขาจะบ่ค่อยได้เผาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ออกลูกท้องกลมตายฝังมาแต่พุ่นล่ะ
อืมเป็นปราสาทเก่าเลยเนาะค่ะ
แถวนั้นแม่นหมดเลย
อืม
แถวนั้นก็สิเป็นเจ้าอาวาสธุดงค์มาอยู่ก็มาบังเอิญโดยโรคอีหยังก็มาเสียชีวิตอยู่นี่เด้
อืม
เพิ่นก็ได้เฮ็ดศาลให้นั่นศาลเพิ่นนั่นผู้เพิ่นมามรณะ
อ๋อศาลสูงๆนั่นบ่ค่ะ
นั่นล่ะนั่น
ครับ
นี่เพิ่นก็ธุดงค์มาก็สิเป็นคน มาจากทางบุรีรัมย์
อืม
เนี่ยเพิ่นมาอยู่นี่
ครับ
แล้วก็คือเว้าง่ายๆก็คือเพิ่นสิปฏิบัติบ่ค่อยได้
ครับ
แล้วก็สินอนละหมอกละเมอไปแน่นั่นล่ะเพราะว่ามันแข็ง
อืม ครับ
ก็ซั่นนี่พระสงฆ์องค์เจ้าสิออกมาอยู่สายนอกติ
อืม
เขาไปอยู่ทางพุ่นถ้าพระบ่ถือบ่ปฏิบัตินี่เฮ็ดจั่งใดพ่อก็หาเล่นอยู่บ่ได้
ครับ
กวนล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เคาะประตูเจ้าอยู่หั่นล่ะหมดคืน อยู่นี่คือ ก็พอว่ามันสิเข็ดสิแข็ง
ครับ
แต่ก่อนมันมีโจรนักเลงเนี่ยพอมาอยู่นำเขาก็แทบอยู่บ่ได้
อืม
เขามายิงผู้ใหญ่บ้านตายสองรายเนี่ย
โอ้
เขาก็มาฝังมีแต่ฝังเนาะเขาฝังไว้ทั้งพุ่น
ครับ
แต่ที่นี่ปู่ขาวนี่คือเว้าง่ายๆในตามนิมิตคำฝันนี่พอว่าคือเราสิเป็นใหญ่กว่าเขาได้ล่ะ
อืม
เว้าง่ายๆคือเพิ่นเป็นขั้นเทพแล้ว
ครับ
เหนือเพิ่นเหนือคนทั้งหลาย
อืม
เพิ่นสามารถสั่งออกมาเนาะมาฟังเพิ่นเว้าได้เหมือนนั้นนะ
โอ้บริวารเพิ่นหลายเดะซั้นน่ะ
บริวารหลาย
ครับ อืม
แต่ในนิมิตคำฝันพ่อเนี่ย
ครับ
ว่าเพิ่นเข้าไปเอิ้นให้ออกมาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่มาบัดใดก็บ่ได้นั่งอยู่นี่
ครับ
มาบัดใดก็สินั่งอยู่นี่
เพิ่นนั่งอยู่บันไดพ่อ
อยู่เทิง
เนี่ยมองง่าเข้านี่ล่ะ
ง่าเข้าใหญ่นี่บ่โอ
มาบัดใด้มาวังเสียเพิ่นสิมาบวงสรวงนี่คืนก่อนเพิ่นสิมาบวงสรวง
ครับ ครับ
พอออกมาก็ได้ยินแต่ตีป๊อก ป๊อกพอกันแนมหา
อืม
แนมจั่งใดก็บ่เห็นบัดแหงนไปก็นั่งเฮ็ดอยู่หั่น
ง่าใดครับพ่อ
ถามว่าเฮ็ดหยังเนี่ยง่าเข้านี่
โอ้ง่านี่ตำหม้องนี้เลยบ่ครับโอ
นี่อยู่นี่แหละ
ๆนั่งอยู่นี่เลยเนาะค่ะ
้
เพราะว่าประตูทางออกเพิ่นสิเฮ็ดคือ
ครับ
คือเขาเฮ็ดอันแนวอีหยังนั่นใส่ดูกในกำแพงนั่นน่ะเพิ่นสิ
อ๋อจ้า
อ๋อ
เฮ็ดสวยๆจังซั่น
ครับ
เพิ่นนั่งป๊อกๆเฮ็ดหยังน้อแหงนขึ้นไป
อืม ครับ
สิเฮ็ดป้ายว่าป้ายบ้านไว้ให้
อืม
ทาเสียเล่ว่าซั่น
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดป้ายบ้านไว้เทิงหน้าเข้าหม้องนี้บ่ครับ
เพิ่นก็นั่งเฮ็ดอยู่ปีนให้ผมเบิ่งแหน่ทางด้านหลังบ่ปีนบ่ทันได้บ่ทันละเอียดบ่ทันงาม
ครับ
มาอีกคืนหลังบัด
อืม
มาอ้าว อีหยังล่ะปู่นี่ ทะเบียนรถไปออกรถใหม่
อืม
มันมีหลวงปู่องค์หนึ่งเฒ่าๆหลังกองๆนั่งอยู่ทั้งจังซี่
ครับ
ปู่ขาวนั่งมาจังซี่
อืม
เพิ่นเพิ่นให้พ่อนั่งต่อมานี่
ครับ
เพิ่นก็พาให้หลวงปู่นี่ถือได้เพิ่นสวดป้ายรถนี่
อืม
สวดป้ายรถนี่ ป้ายรถนั่นพัดโอ้ยเหลี่ยมหยาบๆเพิ่นว่ามันเป็นป้ายทองคำ
อืม
อืม
บาดนี้ พ่อก็เลยว่าออกจังใดล่ะปู่ออกรถแบบใดออกบ่ได้รถได้เรือมาได้แต่ป้ายมันมา
ครับ
เขาบ่ทันเอามาให้เพิ่นว่า
อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยจังทำวิธีสวดแล้วเพิ่นก็ว่าอยากเบิ่งแฮงจะบอกพ่อก็เบิ่ง
ครับ
มันสิเป็นป้ายรถของเพิ่นก็คือสิเป็นตัวนี้
ป้ายตัวนี้เลยบ่พ่อ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้คือโอ้
อืม นี่ป้าย
เด้
สามโต้นี่เลย
รถ
อนี่แหละแต่พอมาแปลกป้ายรถยังสิมีจังซี่
บ่พ่อ โอ้
อยู่ด้านบนเลยมันสิเป็นตัวนี้
ป้ายรถ ค่ะ
อ๋อครับ
นี่บาดนี้มันมีอยู่จังซี่ข้างล่าง
อ๋อ
อืมครับ
ป้ายรถคือบ่เคยเห็นจังซี่ติค่ะ
มันบ่เคยมี
ค่ะ
อืม
ในนิมิตคำฝันตื่นยามเช้าพ่อก็เว้าให้หมู่เพิ่นฟังมันบ่มีแล้วป้ายรถจงเป็นแบบนี้
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นสีทองนำบ่ค่ะ
ก็เป็นสีทองเพิ่นว่ามันเป็นทองคำเลย
โอ
ครั้บ
ทำพิธีปลุกเสกอย่างดีหลวงปู่
ค่ะ
โอ้
เฒ่าซ้ำนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เด้อ
ครับ
ค่ะ
ก็พ่อคิดว่าถ้าฝันจังซี่ก็สิได้ล่ะ สิได้
อืม
ค่ะ
บัดนี้หลวงปู่หลวงตาเพิ่นก็ว่าตอนหลังจากทำพิธีแล้วเห็นเพิ่น เว้ากับผู้ใดว่าไปเว้าให้ฟังว่าเพิ่นฝันว่า
อืม
มีตานางลำงามๆแต่งโต มีแต่ผู้งามๆใส่กระโจมหัวพี่
โอ้
แถวยาวจากพี่
โอ้
เกียบไปถึงต้นกระย่อม
โอ้
เล่าก็ได้หอบสาดมาเบิ่งน้ำเขาอีกเด้
อืม
อืม
พ่อก็คิดว่าถ้าฝันจังซี่ จังไดก็ได้เบิ่งได้อีหยังของเราอีก
ค่ะ
ครับ
เด้อ
ครับ
เอาก็คงสิมีแค่นั้นล่ะ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
อ่ะ
อาจารย์ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ค่
สำหรับ
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เจริญ
ะ
พ่อเด้
เจริญเด
อาจารย์
อสาธุ
้อบัดนี้
แมวหรือว่าพ่อแมว
สาธุครับ
สาธุสาธุ
นะครับเพิ่นนิมิตฝันให้แล้วนะครับคุณผู้ชม